สวัสดีครับ วันพุธที่ 9 สิงหาคม 66 พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษา IV Global นะครับ ผมเชิญชวนดูเรื่อง Geographic ของ Macro Outlook ชัดเจนครับ เพราะเรื่องสงครามเราไม่ต้องไปสนใจมันแล้วนะครับ เป็นการลากยาวและทำให้วัตถุดิบต่างๆ Commodity ทั้งน้ำมันแก๊ส Agriculture Price สูงขึ้น ที่จะก่อปัญหาเงินเฟ้อในครึ่งปีหลังนี้ตั้งแต่ไตรมาส 4 ถึงไตรมาส 1 ที่สู่หน้าหนาวของยุโรป ชัดเจนครับ ทั้ง IMF ทั้ง World Bank ทุกคนหรือ Moody S&P เหมือนกัน จะเห็นชัดเจนว่า Moody เริ่ม downgrade ของแบงก์ในอเมริกาแล้ว แต่ละรัฐมีเยอะมากนะครับ ตอนนี้เริ่ม downgrade แบงก์เล็กแบงก์กลางของอเมริกา แล้วก็แบงก์ใหญ่ด้วยในอนาคตทำให้ตลาดหุ้นในคอนโซลเรื่องสินเชื่อต้องมีปัญหาแน่ในเรื่องของทั้งบัตรเครดิต ซึ่งดอกเบี้ย 15% 16% แล้วก็เรื่องของที่ดินเรื่อง real estate 7 8 9% นี่เป็นปัญหาหนักแล้วครับ เพราะโดยราคาเฉลี่ยของ bond yield อยู่ที่ 5.25 ถึง 5.5 และจะขึ้นต่อไหมแจ็คสันโฮที่จะประชุมกันในสิ้นเดือนนี้ฉันไม่ต้องแปลกใจยังมีบางเฟดอย่างนิวยอร์กเขาบอกให้ maintain keep ดอกเบี้ยต่อ หรืออาจจะเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยในสิ้น ปีหลังนี้หรือไม่ นี่คือภาพรวมนะครับฉะนั้นโดยภาพรวมพอเงินเฟ้อเริ่มมาชัดเจนในเรื่องของวัตถุดิบ และก็ราคาน้ำมันแก๊สเฉลี่ยกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ 80 ถึง 85 เหรียญถึง 90 เหรียญต่อบาร์เรลในครึ่งปีหลัง เพราะเรื่องของปัญหาของจีนนั้น เรื่องเศรษฐกิจเริ่ม slow down มีความต้องการหรือไม่ มันจะสวิงเป็น cycle แล้วครับราคาน้ำมัน กลับมาดูตรงนี้ให้ดี แน่นอนครับ เรื่องอุตสาหกรรม CHIPS Act ของอเมริกาประกาศใช้มา 1 ปี ยังไม่มีเงิน funding เข้าไปเลยนะครับฉะนั้นจีน่ารัฐมนตรีพาณิชย์ต้องแถลงแล้วครับ บริษัทที่ไปผลิตชิป หลังจาก สกัดกั้นจีนแล้ว ที่ตันซอลต์เลกซิตี้เอ่ยซิลิคอนวาเลย์เอ่ยเรื่องแร่ rare earth ที่พยายามผลิตในทางใต้ของประเทศอเมริกานั้น นี่คือภาพรวม ยังไม่มีเงินช่วยเหลือเข้าไป และการที่ไปตั้งโรงงานจะเสร็จสิ้นในปี 2030 ในอีก 7 ปีข้างหน้า วัตถุดิบเหล่านี้นะครับ ที่ยังขาดแคลนและทำให้ supply chain ขาดแน่ ปัญหาหนักที่ผลิตอุตสาหกรรม EV และ AI Semiconductor ฉะนั้น supply chain จะหนักหน่วงในอนาคตแน่นอน เพราะสงคราม tech war ได้เกิดขึ้นระหว่างจีนกับอเมริกาสกัดกั้นไม่ให้จีนเข้าถึงเครื่องมือเครื่องใช้และวัตถุดิบในการผลิต high-end ฉันไม่ต้องแปลกใจ Apple ถึงได้ผลิต ในเรื่องของ M3 ต่อไปใน iPhone 15 ไม่จำเป็นต้องใช้ M2 ที่จะเป็นพัฒนาดีขึ้น นี่คือภาพรวมนะครับ การแข่งขันจะสูงมากยิ่งขึ้น นี่คือเศรษฐกิจนะครับ ชัดเจนครับ เกิดปัญหาแน่เรื่อง cash cow cash money ต่างๆ ธุรกิจต่างๆ อาจจะล้มละลาย จะเห็นชัดเจนปโตราของอเมริกาผลิตอุตสาหกรรม EV ประกาศล้มละลายแล้วครับ เพราะขาดเงินสด 500 ถึง 1,000 ล้านเหรียญในการที่จะประกอบอุตสาหกรรมโรงงาน EV ต่อไป นี่คือเริ่มต้นของการ bankruptcy ของอเมริกาในเรื่องของ Stagflation แล้วในเรื่องของ recession technical หรือไม่เกิดขึ้น soft landing หรือจะเป็น hard landing ในอนาคตปี 2024-25 ต่อไป นี่คือภาพรวมและการเลือกตั้งที่จะอีก 14-15 เดือนข้างหน้า ใครจะเป็นผู้ชนะ ฉะนั้น CHIPS Act นี่มันเกิดมาตั้งแต่สมัยโดนัลด์ทรัมป์และต่อเรื่องของโจไบเดนประกาศใช้อย่างเป็นทางการสกัดกั้นจีน สงครามหนักหน่วงเกิดขึ้นแน่นอน ในเรื่องของการเงินทุนเคลื่อนย้าย ทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ไต้หวันที่จะไปที่อินเดียเอ่ยไปที่อเมริกาเอ่ยต้องการเงินช่วยเหลือทั้งนั้น soft banking นี่คือภาพรวมครับ กลับมาดูให้ดีนะครับ การเมืองไทย การเมืองไทยนั้นไม่มีอะไรมาก การที่เพื่อไทยร่วมกับภูมิใจไทย 212 ประกาศสลายขั้วจับรวมตัวและสามารถตั้งรัฐบาลได้ไหม ในวันที่ 17-18 สิงหานี้ เพราะ 16 ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินว่าที่ยื่นไปผู้ตรวจการเป็นอย่างไรบ้าง คุณพิธาจะได้ไหมรอบสองถ้ามีได้มันก็จะพลิกเกมอีก นี่คือความวุ่นวายของการเมืองไทยทำให้ตลาดหุ้น ตลาดทุนไม่ไปไหนทั้งสิ้น การลงทุนจะซบเซา tourism ก็จะค่อยๆ บดบังหายไปเพราะความไม่แน่นอนทางการเมือง นี่คือภาพรวมถึงว่าเชิญชวนเป็นจังหวะ correction ปรับฐาน 1,500 1,540 จุด ถึง 1,550 จุด เป็นแนวต้านนั้น เป็นสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วและกำลังถูกถล่มลงมาทั้ง banking ทั้ง K-Bank ทั้ง BBL ที่จะถูกซื้อปิด NVDR เป้าหมาย 200 210 ในสิ้นปีมันก็ยังมีอยู่ แล้วก็กรุงไทยกับ TTB เหมือนกัน TTB 2 บาท กรุงไทย 24 บาท เป็น opportunity ทั้งนั้น ฉะนั้นโดยภาพรวมดูนะครับ นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยจะเกิดขึ้นเป็นชื่ออะไรวันที่ 17 ต้องมาดูและการก้าวไกลต้องหวังพึ่งก้าวไกลที่จะปิดสวิตช์ลุงและสวไม่จำเป็นต้องพึ่ง เพราะตอนนี้เพื่อไทยจะประกาศเที่ยงนี้รวบรวมได้อีก 24 เสียงเป็น 236 เสียง และต้องการประชาธิปัตย์อีก 25 เสียงเป็น 261 เสียง นี่คือภาพรวมในอนาคตจะเป็นไปได้หรือไม่ โดยที่อาศัยก้าวไกลเข้ามาโหวตด้วยบ่ายนี้เหมือนกันก้าวไกลก็จะมีมติว่าจะโหวตให้ไหม ในเมื่อตัวเองถูกถีบออกมาและเป็นฝ่ายค้านแน่นอน จะโหวตให้กับเพื่อไทยเพื่อปิดสวิตช์ลุงและสวหรือไม่ นี่คือจุดเริ่มต้น กลับมาดูตรงนี้ ความชัดเจนนั้นจะมีภายในสิ้นเดือนนี้แน่นอน ผมถึงบอกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะเป็นพลิกขั้วจะรวมตัวมีลุงไม่มีลุง เพราะการเลือกตั้งมันจบแล้ว มันเป็นวาทกรรมการหาเสียงประชาธิปไตยกับปฏิวัติ มันคือไร้สาระครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าจะยังไงให้ประเทศชาติลืน นักการเมืองต้องตัดสินใจผลประโยชน์ลงตัวหรือไม่ กลับมาดูตรงนี้ให้ดี เชื่อมั่นครับ เป็นจังหวะสะสมนะครับ เพราะทุกคนกำลังไหลเข้ามา Emerging Market EM กับ DM ทั้งอินเดีย ไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน ฮ่องกง และใน Southeast Asia คือไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลและก็เวียดนาม และสิงคโปร์ เป็นจังหวะเก็บหุ้นครับ และไทยเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของโซน EEC ในเรื่องของ EV แล้วก็ชิป Semiconductor AI ทั้งหมด เก็บสะสมให้ดีครับ ยังยืนยันครับ Banking BBL กรุงไทย TTB แล้วก็ในเรื่องของ Semiconductor Chip Delta HANA KCE Qualcomm และในเรื่องของ Healthcare เราเป็น base ฐานแน่นอนคือ BH กับ BDMS เก็บให้ดีนะครับ เพราะพอร์ตและ Analyst บางคนให้ BH ไปอยู่ที่ 260 280 แล้ว BDMS อยู่ที่ 34 ถึง 36 บาทแล้ว แล้วแต่portfolio ที่จะตัดสินใจซื้อแล้วครับ เพราะเราสอง sector ใหญ่ Healthcare กับ Semiconductor Supply Chain ที่ขาดแคลน AI เติบโต booming นะครับ just starting ไม่ใช่เป็น sunset แน่นอน ไม่ใช่ bubble สำหรับ AI เป็นธุรกิจที่เติบโตแกร่งมาก Apple จะ move ไป AI เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมเป็นจังหวะซื้อสะสมหุ้นเหล่านี้ให้ดีนะครับ แล้วในเรื่องของ Tourism ต้องพึ่งพาจีน Luxury ในครึ่งปีหลังนี้ตกต่ำลงแน่นอนในการขายสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ เพราะจีนไม่ออกมาท่องเที่ยวก็จะมีปัญหา ทุกอย่างต้องพึ่งจีนทั้งนั้นเห็นไหมครับ การแข่งขันเชิงธุรกิจมันเริ่มต้นละ ศึกษาให้ดีแล้วเริ่มลงทุน portfolio cash นั้น เทรนดอกเบี้ยจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งของกนง.เต็มที่คู่ขนานไปกับเฟดที่จะมีโอกาสไหมเดือนพฤศจิกายน 1 พฤศจิกอีก 0.25 ไทยเราก็ 0.25 จะไปอยู่ที่ 2.5 ในสิ้นปีนี้ นี่คือภาพรวม peak สุดของเทรนด์ดอกเบี้ย และปีหน้าจะ cut output rating ลงในเรื่องของ interest rate ประมาณพฤษภาปี 2024 เป็นจังหวะ booming นะครับ opportunity นะครับ เป็นจังหวะเลือกลงทุนให้ดี ชอบใจตัวไหนซื้อเข้าพอร์ตแต่ overweight ไว้ banking BBL KTB TTB แล้วก็กลุ่มของพลังงานทดแทน GULF GPSC BGRIM EA อุตสาหกรรม EV Car และ Healthcare BH กับ BDMS สำคัญหลักๆ คือแบบชิป Supply Chain ขาดตลาด Delta HANA Qualcomm สวัสดีครับ